สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ไว้ใช่ว่าที่ผมทำแยกออกมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราเล่นแชมเปี้ยนตัวใดตัวหนึ่งในเกม LOL เนี่ย มันก็จะมักจะมีคำพูดมากมายที่ตัวละครพูดออกมาเรื่อยเปื่อยเวลาเราสั่งเดินหรือสั่งโจมตีนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วคำพูดบางคำที่แชมเปี้ยนพูดออกมานั้น มันจะเป็น Easter egg ที่ทาง Riot ได้ใส่เอาไว้ ซึ่ง Easter egg ที่ถูกพูดออกมานั้นก็จะไปอ้างอิงได้จากภาพยนตร์เกมและเพลงอื่นๆในชีวิตจริงเป็นต้น โดยข้อมูลในคลิปนี้ผมนำมาจากเว็บ LOL Wiki Fandom ซึ่งหากผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เราไปดูกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า อาคารินั้นจะมีคำพูดกับแชมเปี้ยนทาริยาว่า
Steel beats rock, Talia.
ซึ่งคำพูดตรงนี้นะครับจะ reference มาจากเกมโปเกมอน ซึ่งเกมโปเกมอนเนี่ยจะเป็นการจับ monster ต่างๆมาสู้กัน โดย monster แต่ละตัวนั้นก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันและแพ้ทางกัน เพราะฉะนั้นคำพูดของอาคารินั้นก็จะหมายถึง monster ธาตุเหล็กนั้นจะชนะทาง monster ธาตุหินนั่นเองนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นพี่วัวอาริสตานะครับ เขาจะมีคำพูดยั่วยุศัตรูที่พูดว่า
Mess with the bull and you get the horns.
ซึ่งจะเป็นสำนวนที่หมายความว่าถ้าเราไปยุ่งกับกระทิงแล้วก็จะโดนมันขวิดเอาได้ ซึ่งคำพูดนี้จะมี reference มาจากภาพยนตร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรื่อง The Breakfast Club นั่นเองครับผม
Mess with the bull, young man, you'll get the horns.
แอนนี่น้องเขาก็จะมีคำพูดว่า
Come out, come out, wherever you are.
อันนี้ก็จะเป็น reference มาจากคำพูดของนางฟ้าในภาพยนตร์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เรื่อง The Wizard of Oz นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าถึงเรื่องนี้เบื้องหน้าจะดูสดใสแฟนตาซีก็จริง แต่เบื้องหลังการถ่ายทำนั้นเรียกได้ว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับผม มาถึงแชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าบิทแคงนะครับ เจ้านี่ก็จะมีคำพูดว่า
Exterminate. Exterminate.
ซึ่งคำพูดนี้ก็จะมาจากเจ้าหุ่นเดเล็กจากซีรีส์ Doctor Who นั่นเองครับเมื่อกี้เราพูดถึงหุ่นยนต์มาแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นครึ่งหุ่นยนต์กันนะครับ สำหรับคามิล เธอจะมีสองประโยคที่พูดดังนี้ครับ
Not all dogs go to heaven. Never go full machine.
ซึ่งประโยคแรกก็จะเป็นการล้อเลียนชื่อเรื่องของภาพยนตร์แอนิเมชันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เรื่อง All Dogs Go to Heaven ส่วนอีกประโยคก็จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Tropic Thunder ซึ่งจะเป็นการนำคำพูดของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ที่พูดว่า
Never go full retard.
ที่จะหมายความว่าอย่าเอ๋อเต็มขั้นมาใช้เป็น Never Go Full Machine เพราะตัวคาเมลนั้นมีร่างกายเป็นครึ่งจักรกลนั่นเองครับ มาถึงตัวต่อไปกับอสรพิษสาวแคสซิโอเปียนะครับ เธอจะพูดว่า
You found me beautiful once.
ซึ่งเอาคำพูดมาจากตัวละครหนึ่งในภาพยนตร์สุดกาวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่อง Army of Darkness
You found me beautiful once.
เวลาที่โชกะใช้ skill ulti ก็จะมีเสียง ซึ่งใครจะคิดว่าเสียงแบบนี้ก็ยังจะเป็น Easter egg นะครับ ก็จะ reference มาจากเจ้าตัว Cookie Monster จากรายการทีวีสมัยก่อนเรื่อง Sesame Street นะครับ ใครทันดูนี่บอกเลยว่าไม่เด็กแล้วนะครับผม
One, two, three.
Snack time! Um, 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 um. Cookie, cookie, cookie!
มาถึงหมอบ้าสติเพี้ยนมุนโดกันนะครับ เขาก็จะมีคำพูดว่า
Mundo Smash!
ซึ่งคำพูดนี้ก็จะล้อเลียนมาจากคำพูดติดปากของ The Hulk จาก Marvel Comics นะครับผม Ekko จะมีคำพูดกับ Twitch ว่า
You give Zaun a bad name.
ก็จะล้อเลียนมาจากเพลงที่ชื่อว่า You Give Love a Bad Name ของวงร็อกชื่อดังอย่าง Bon Jovi นะครับผม มาถึงเอสเรียวหนุ่มหล่อหน้ามนของเกมนี้กันนะครับ เขาก็จะมีคำพูดเวลาเจอแชมเปี้ยนยอร์เดน เขาจะพูดว่า
Yordles. Why'd it have to be Yordles?
ซึ่งคำพูดนี้ก็จะ reference มาจากคำพูดของนักปล้นสุสานในตำนานอย่างอินเดียนาโจนจากชุดภาพยนตร์อินเดียนาโจนภาค Raiders of the Lost Ark นะครับ
Why'd it have to be snakes?
ตัวต่อไปก็จะเป็นพี่บึกจากเดมาเซียกาลิโอนะครับ เขาจะมีคำพูดเท่ๆที่เลียนแบบมาจากภาพยนตร์เมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปด เรื่อง They Live ซึ่งจะเป็นฉากที่ตัวเอกของเรื่องเดินถือลูกซองเข้าไปในธนาคารและพูดว่า
I have come here to chew bubblegum and kick ass.
ส่วนกาลิโอก็จะพูดแบบนี้นะครับผม
I came to chew bubblegum and kick butt, and I'm all out of butt.
มาถึงป๊อปป๋าปืนโตเกรฟนะครับ เขาก็จะมีประโยคที่พูดว่า
Night night.
ซึ่งเขาจะพูดออกมาตอนที่เขาใช้ skill Smoke Screen ออกไปนะครับ คำพูดนี้ก็จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Predator เมื่อปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พูดโดยอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับผม
Knock knock.
มาถึงตัวสุดท้ายของ part นี้กันแล้วนะครับ นั่นก็คือเฮคาริมหมาผีของเรานั่นเอง เขาก็จะมีคำพูดว่า
Suffering is magic.
ซึ่งจะล้อเลียนมาจากชื่อของการ์ตูนเรื่อง My Little Pony Friend is Magic นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ part แรก ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่ายังมีแชมเปี้ยนอีกมากมายที่ผมไม่ได้หยิบขึ้นมาทำในคลิปนี้นะครับ ไว้แชมเปี้ยนตัวอื่นๆ ผมจะหยิบมาทำใน part ต่อไปแล้วกัน เอาเป็นว่า part นี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน ขอบคุณครับ